เลือกอยู่ ได้เลือกอยู่เอาอะไรดี
เอาตัว C ครับผม
เอาตัว C ไป สาวแสบสาดพริกป่นชิงทองแม่ค้าพลเมืองดีกระโดดล็อกคอไว้แสดงว่าพลเมืองดีเนี่ยมีคุณธรรมใดที่เป็นแบบอย่าง15จ้า15ได้เป็นคนตอบนะ15ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
โอเค15แสดงว่ามีคุณธรรมอะไรคะ
ก็ช่วยเหลือส่วนรวมเหมือนเดิม
ช่วยเหลือส่วนรวมช่วยเหลือส่วนรวมเนาะไปช่วยเขาล็อกคอไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆให้ถูกไหมให้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ให้ถูกให้ถูกเก็บกล่องหรือว่าโยนกล่องให้คนอื่นเขา
เย้ เก็บค่ะ
เก็บนะ15เก็บนะคะ15เก็บเดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อน15เก็บ มาดูกันว่า15เก็บเนี่ยจะเป็นยังไง
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้คือที่23ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วนะคะแต่15ได้ไปนะคะ15เก็บตลอดเลยตอนนี้
อย่างน้อยผมก็เป็นคนเลือก
โอเคอย่างน้อยก็เลือกให้เขาเนาะเลือกให้กันนะคะตอนนี้ 15มี 1,100แล้วนะ
เออเราเลือกสิ่งดีๆให้เธอ
เอ้ยน่ารักนะคะอ้าว มาต่อไป15เลือกค่ะ
เลือก G ค่ะ
อะไรนะ G ใช่ไหม อ่ะนักเรียนมีแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของครอบครัวอย่างไรคนตอบต้องยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่าง โอ้มันกลับมาที่15อีกอะครูไม่ได้ล็อกนะอ่ะ15เป็นคนตอบนะคะนักเรียนจะมีตัวอย่างยกตัวอย่างว่าอะไร
ตั้งใจเรียนแล้วก็หาตังค่ะ
แนวทางของครอบครัว ตั้งใจเรียนแล้วก็หาเงินด้วยเนาะทำงานพิเศษอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้ถูกไหมเพื่อนๆให้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเคถูกนะคะ
ใช่ค่ะ
คนยังไม่ได้ตอบอย่าเพิ่งหลับนะคะเดี๋ยวมันจะแจ็คพอตตกที่นักเรียนตอนนักเรียนกำลังหลับตานะคะ เอ้ยย้อนกลับ15เก็บหรือว่าโยน
โยนค่ะ
โยนใช่ไหมแต่เมื่อกี้ครูแอบเห็นละ15โยนให้ใคร
โยนให้21ค่ะ
โยนให้21 21จะได้บวกหรือลบนะ
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยเมื่อกี้เชื่อว่าหลายคนแอบเห็นสีเขียวแล้วนะคะครูผิดเองนะคะอ่ะ21 21เลือกกล่องไหนดีคะอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
เลือกอันไหนเอ่ย
W ค่ะ
W นะคะ ให้เลือกคำตอบข้อที่ถูกที่สุดที่สุดนะแสดงว่าถูกมากๆเลยนะคะ ตัวอย่างของผู้มีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมือง ข้อ1ฟังวิเคราะห์ข่าว2ร่วมกิจกรรมหาเสียงเลือกตั้งของพ่อ3ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง4ทำงานในร้านป้ายหาเสียงอ่ะดูใครว่าจะใครจะได้เป็นคนตอบ เดี๋ยวครูจะปล่อยให้มันหมุนแบบเยอะๆเลยนะ อุ๊ย15ทำไม15ได้บ่อยอ่ะครูไม่ได้ล็อกเลขนะหรือว่า15อยากจะให้คนอื่นตอบบ้างเอาไหม
ได้ค่ะ
เอากดอีกทีนึงนะเพราะ15ได้ประมาณ 1,100 คะแนนแล้วเนาะ ถ้ามันตกที่15อีกครูจะสุ่มในโทรศัพท์แล้วเนาะ31จ้า31เป็นคนตอบนะ31อยู่ไหมคะ
ครับ
ยังอยู่นะยังไม่ได้หลับตาไปใช่ไหมเมื่อกี้เห็นคำถามไหม
เห็นครับ
โอเค31ตอบอะไร
ข้อสามครับ
ข้อ3เพื่อนๆว่าถูกไหมคะ ถูกไหม
เอาเฮ้ยตอบมาหน่อย
ถูกครับถูกครับคร
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ถูกค่ะถูกค่ะ
ู
ใช่
ถูกใช่ทุกคนตอบมาแล้วนะคะโอเคโอเคเก็บกล่องหรือว่าโยนกล่อง
โยนครับ
โยนให้ใครโลก
ให้ผมครับ
ให้ผมคือเลขที่เท่าไหร่ครูไม่เห็นหน้านักเรียน
30ครับ
ให้30 30จะได้บวกหรือลบนะมาดูกันนะคะ
ได้บวกครับครู
ได้บวกจริงเหรอ แน่ใจเปล่า
แน่ใจครับครู
เฮ้ย ได้จริงๆด้วยนะคะในที่ใกล้กันเขา
ถือว่าทำบุญ
ขอบคุณครับ
รักกันโอ้ถือว่าทำบุญ
ถือว่าทำบุญ
<laughs> ถือว่าทำบุญวันนี้ว่า โอเคทำบุญให้เพื่อนไปนะคะอ่ะทำบุญให้เพื่อนดีกว่าให้เพื่อนไปเนาะต่อไป30เลือกกล่องค่ะ
เอสครับเอส
S S S อยู่ตรงนี้ ให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดที่สุดอีกแล้วนะคะบริจาคผ้าห่มแสดงว่าเป็นพลเมืองดีด้านใดมากที่สุดสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อม อ่ะดูซิว่าใครจะเป็นคนตอบ26อยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่ครับ
26ตอบอะไร
ตอบด้านสังคมครับผม
ด้านสังคมใช่ไหมเพื่อนๆให้ถูกไหมคะ
ถูก
ไม่ให้ครับ
ไม่ครับ
ถูกค่ะ
ถูกใครบอกทำไมถึงไม่ถ้าไม่เนี่ยจะต้องตอบอะไรเอา
ไม่เพราะ S มันจะติดลบครับครู
ไม่ผิดครับไม่ผิด
เอาเหรอเพราะเอ๊ะจะติดลบเหรอกลัวเขาให้เราเหรอครูว่าตอนนี้เขาเล็งแล้วล่ะ
โอเคครับ
<laughs> แสดงอ่ะตอนนี้ให้ถูกเนาะ
ลบพันยังไม่แตกครับครู
ลบพันยังไม่แตกเดี๋ยวต้องเจอ1แมตช์เนาะอ่ะเก็บหรือว่าโยน
โยนครับ
โยนให้ใครครับ
25ครับ
ฮะ
25ครับ
25ใช่ไหม25เนาะครูฟังถูกเนาะ ไม่อาจจะบวกก็ได้นะ 25
บ้าด่านี่มันแกล้งกันชัด
ไม่แกล้งเผื่อว่าอาจจะบวกหมื่นก็ได้มันมีหมื่นด้วยมั้ง เอาแล้วนะ 25อย่าร้องไห้
ๆลบหมื่นมา
<laughs> อุ้ย 25ทำใจดีๆไว้
ลบหมื่นเสียใจเลยนะคะ
โอ้ครูก็จะเสียใจเหมือนกัน โอ้25ขอบคุณเขาดังๆเลย
ท้อว่ะ
นี่ สินะความรัก
Thank you Thank you.
ดีสินะ
เลือกของดีๆให้โถ
ขอบคุณมากนะ ก็ดีดีไม่ลบหมื่นนะคะอ้าว
บวกรัวๆอย่างงี้ก็เหลือแต่ลบดิ
25 เลือกกล่อง อุ้ยว่าไปมันอาจจะมีบวกอยู่
เอา
อะไรคะ
เอาตัวทีค่ะ
เอาตัวที อ่ะเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดที่สุดอีกแล้วนะคะ แจ่มใสไม่เคยรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนเลยนะแสดงว่าแจ่มใสเนี่ยขาดความตระหนักการเป็นพลเมืองดีด้านใดมากที่สุดสิทธิพลเมืองจารีต หน้าที่หรือว่ากฎหมายนะคะมาดูกันว่าใครจะได้เป็นคนตอบ เอาแล้วนะจะกดแล้วนะ17 17อยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่เนาะ17เมื่อกี้ได้เห็นคำถามเปล่า
เห็นครับ
เห็นโอเค17ตอบอะไรคะ
หน้าที่ ครับ
หน้าที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แน่ใจเปล่า
ไม่แน่ใจครับแต่ก็จะตอบอยู่ดี
ไม่แน่ใจเหรอ แต่จะตอบหน้าที่อยู่ดีเหรอแบบไม่รับฟังความคิดเห็นเลยแสดงว่าแบบเขาแบบ
ครับ
ไม่รู้จักหน้าที่หรือว่ายังไงดี
ผม <laughs> ไม่รู้ครับ
เพื่อนๆช่วยไหมเพื่อนๆว่าไง
ข้ออื่นครับข้ออื่นครับ
ข้ออื่นเพื่อนบอกข้ออื่นตอบอีกทีตอบอีกที
ตอบจารีตก็ได้ครับ
โอ้ฮะตอบจารีตเหรอ
เอา
ข้ออื่น
เอาใหม่
สิทธิก็ได้
ครับข้ออื่นครับ
อีกทีเพื่อนบอกว่าเอาอีกที
ครับผมไม่
ว่า ออดี้เราแบบเราเป็นคนที่แบบมีสิทธิ์ในการที่จะพูดในการ
เอาอีก
เอาสิทธิ์ก็ได้ครับอ่ะงั้น
เธอต้องรับฟังอะไรอย่างเงี้ย
โอเคใช่ทุกคนเพราะว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ถูกต้องไหม
ว่ามาอยู่ดีๆก็เฉลยเฉย
ไม่ก็เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยโอเค17ตอบอะไรสรุป
ครับ ตอบตอบสิทธิครับ
โอเคตอบสิทธิเพราะว่าความจริงเพื่อนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดกันโอเค้โอเยนะคะครูเสียใจมากที่ครูจะไม่เห็นจออีกจอหนึ่งว่าใครเป็นคนช่วยเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้เห็นนะจะเห็นเลขที่คนพูดละ17เก็บหรือโยน
เย
โยนครับ
โยนให้ใครครับ
27ครับ
โยนให้27 27อ่ะมาดูกันว่า27นอนอยู่เฉยๆจะดีใจหรือเสียใจนะคะ
-10,000 ไปด
ลบหินึ่งโอ้ยลบ600ไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึง10,000นะคะลบ600เสียใจไหม27ที่มันไม่ถึง10,000ไม่ครับ
เสียใจ ค่ะ
เออไม่เสียใจมากอ่ะ27เลือกค่ะอันไหนดี
ตัวยูค่ะ
ตัวยูตัวยูตัวยูมา น้ำใสเกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัวที่ยากจนนะพ่อแม่ทะเลาะกันแต่น้ำใสก็ยังเป็นเด็กดีไม่เกเรไม่สร้างความเดือดร้อนแสดงว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยสอดคล้องกับภาษิตข้อใดคนดีผีคุ้มตำพริกน้ำละลายแม่น้ำขี่ช้างจับตั๊กแตนรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา เออ สุ่มเลขที่ละ เอาแล้วนะ31 31ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
โอเค31ตอบอันไหนโลก
อืม
เขาเกิดในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะแต่เขายังเป็นคน ไม่เกเรนะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เอาอะไรดีนะ
ข้อสี่ครับ
ข้อ4รักดีหามจั่วรักชั่วหามสาวเพื่อนๆว่าถูกไหมคะ
ถูก
ถูก เก็บหรือโยนกล่องดี
โยนครับ
โยนให้ใครครับ
25ครับ
โยนให้25เราอาจจะได้บวกเพิ่มก็ได้นะ
เอา
ไม่แคร์เยอะเกิน
25ไม่แคร์เลยเหรอ25เขาได้บวกเยอะแล้วเนาะแบบอยากให้เขาลบใช่ไหมเอากดแล้วเนอะ1 2 3 25ขอบคุณเขาเลย
ว้าว
2,200แล้วว่าไปไม่ใช่เล่นมาเล่นๆเนาะอ้าวต่อไป25 25เลือกอะไรดีคะ
เอาตัว E ค่ะ
ตัว E นักเรียนมีแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมออนไลน์อย่างไร เดี๋ยวจะต้องยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างอันนี้นี่สไลด์มันสลับมาซะละเดี๋ยวครูจะสุ่มจากโทรศัพท์ครูนะคะ เลขที่4ค่ะเลขที่4เลขที่4ตอบอะไรดี
มีส่วนร่วมในการกระจายข่าวต่าง
สี่อยู่ไหม
ๆ ค่ะ เช่น กระจายข่าวม็อบนู่นนี่นั่น
โอ้มี โอเคเลขที่4บอกว่า มีส่วนร่วมในการกระจายข่าวในสังคมออนไลน์เนาะเราไปไม่ได้ว่ะเราก็ช่วยเหลือกันในทางนี้โอเคเก็บกล่องหรือโยนกล่องดี
โยนค่ะ
โยนให้ใครคะ
เลขที่ 9 ค่ะ
ให้เลขที่9นะคะเลขที่9อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นหน่อยๆค่ะ
ตื่นเต้นหน่อยๆนะคะมาแล้วนะคะเลขที่9เตรียมพร้อมดูนะคะว่าเราจะได้สีแดงหรือสีเขียวนะคะ ก็ยังดีอยู่เนาะได้สีเขียวอยู่นะคะเลขที่9ดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดี ใจมากเลยนะคะครูก็ดีใจกับเลขที่9ด้วยต่อไปเลขที่9เลือกอะไรดีคะ
เอา L ค่ะ
เอา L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  อ่ะ ถ้านักเรียนช่วยเหลือเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอะไรนะหาช่องทางในการติดต่อว่าจะไปบริจาคที่ไหนหาคนที่จะบริจาคเนี่ยเนาะถ้าเรียนช่วยเหลือแล้วเนี่ยนักเรียนจะมีคุณธรรมใดที่เป็นแบบอย่างคนตอบจะต้องยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างนะ อ่ะสุ่มเลขที่14 14อยู่ไหมคะ14อยู่เปล่า
ค่ะอยู่ค่ะ
โอเค14ตอบอะไรคะ
ช่วยเหลือแล้วเหรอ
ช่วยเหลือแล้วจะมีแสดงว่าเรามีคุณธรรมอะไร
ก็มีความช่วยเหลือผู้อื่นแบบมีความ อะไรวะ
เห็นแก่
เออ เมตตาเหรอเออ
เมตตาเมตตาเมตตาใช่ไหม ได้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 โอ้พูดมาเราไป
ได้ได้ได้
ใช่ครับครูใช่เลย
ไกลแล้วได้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 อยู่แล้วได้อยู่แล้วนะคะ
ได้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 
เก็บหรือโยน
เออ
ให้หนูพุกให้หนูพุก
โยนเหรอ
เอ้ย
ให้หนูพูดเหรอ
ลุมแม่งลุมหนูพุก
หนูพุกเอาไหมหนูพุกเอาไหม
ให้หนูพุก
ลุมหนูพุก
เอา ไปไปหนูพุกเลขที่27 ค่ะ
ให้ โยนให้ 27โยนให้27อ่ะ 27
โยนค่ะ
สีเขียวสีเขียว
ตั้ง พอตอนนี้เพื่อนเพื่อนแบบ
เขียวสีเขียว
คิดว่ามันจะต้องเป็นสีแดงแน่ๆเพราะสีเขียวออกไปเยอะใช่ไหมแสดงว่ารักกัน
กูอย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ย อ่ะลบหมื่นเปล่า
สีแดงครับครู
เฮ้ย
แดงทบหนึ่งอ้าวไม่ใช่
ดีใจกับหนู ต่อไปจะเป็นแดงแล้วครูว่าหนูพุกดีใจด้วยนะคะได้100หนูพุก27เลือกค่ะ
ตัว V ค่ะ
ตัว V หนูพุกเลือกตัว V เขาบอกให้เลือกที่สุดที่สุดที่ถูกที่สุดที่สุดอีกแล้วนะคะ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กควรระมัดระวังเรื่องใดมากที่สุด แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์แบ่งปันข้อมูลด้วยความบริสุทธิ์ใจ เลือกใช้สื่อที่มีความน่าเชื่อถือ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน เชื่อหรือว่าส่งต่อนะคะ เดี๋ยวคนตอบจะต้องเลือกแค่หนึ่งข้อที่ถูกที่สุด สุ่มเลขที่แล้วนะคะ จะกดแล้วนะคะ เลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่งค่ะ เลขที่หนึ่งอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตอบอะไรดี
อ๋อเอิ่มตอบข้อสี่หรือเปล่าคะ
เออเออครูก็ว่าน่าจะหรือเปล่าเนาะเพื่อนเพื่อนว่าไง น่าจะข้อสี่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ครับครู
ละครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ละครับ
ได้เนาะเพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะแชร์ถูกต้องไหมบางเว็บมันอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมเออมันอาจจะเป็นเว็บปลอมเนี่ยมาเนาะ ให้ถูกเนาะเก็บหรือโยน
เก็บไว้ก็ได้ค่ะ
เก็บไว้เหรอแน่ใจเลขที่หนึ่งแน่ใจใช่ไหม
แดงแดงแดง
อยู่เฉยๆอยากติดลบเถอะ
มันเขียนมาทั้งทีก็ต้องเก็บไว้ก่อน
แดงทบหนึ่ง
เออเอาละเด้อเอาละเด้อ
แดงแดง
เขียวค่ะ
แดงเหรอเออครูว่าน่าจะเขียวนะ
ทบหนึ่ง
โอ้ย
แดงทบหนึ่ง
แดงทบหนึ่ง
ไม่เป็นไร
อยู่เฉยๆอยากติดลบ
เลขที่หนึ่งไม่เป็นไร <laughs> อ่ะเลขที่หนึ่งยังดีใจอยู่ไหม
ค่ะไม่แล้ว
ยังดีใจที่ได้ตอบมาอยากโอ๊ยไม่ดีใจแล้วเหรออย่างน้อยเลขที่หนึ่งก็ได้เป็นคนเลือกกล่องนี้นะเลขที่หนึ่งอ่ะเลือกอะไรดี
เอ่หนูเลือกตัว N ละกันค่ะ
ตัว N อ่ะ อันนี้ค่ะนักเรียนมีแนวทางช่วยเหลือเขายังไงนะคะ เมื่อกี้มันเป็นอีกคำถามหนึ่งเนาะที่เมื่อกี้นะคะอันนี้จะมีแนวทางช่วยเหลือยังไงยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่าง โอเคคนที่ตอบจะเป็นใคร เดี๋ยวครูจะสุ่มจากมือถือครูนะอย่าว่าครูล็อกนะครูไม่ได้ล็อกเด้อ
ซื้อบ้านเป็นตัวเลือกที่ดีครับครู
ฮะซื้อบ้านให้เขาอะเหรอคุณพระคุณเจ้า
ใช่ครับ
ครูสุ่มออกมาได้สองนะคะได้สองเนี่ยน่าจะเห็นสองนะคะเลขที่สองอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อยู่นะเลขที่สองตอบอะไรดี ตอบอะไรดี
เออ เออบริจาคเงินค่ะ
บริจาคเงินให้เขาใช่ไหมเผื่อเขาเอาไปซื้อข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะแบบบริจาคผ่านมูลนิธิอะไรก็ตามเนาะแล้วก็หาช่องทางไปเพื่อนๆให้ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ก็ถูกเนาะ
ถูกครับถูกครับถูกน้อยกว่าซื้อบ้านให้เขานิดหน่อย
เลขที่สอง เลขที่สองเลขที่สองจะเก็บหรือโยน
เก็บก็ได้ค่ะ
เก็บใช่ไหมเลขที่สองมั่นใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคคุณก็เอาใจช่วยเลขที่สองนะคะมาลุ้นกันเพื่อนๆว่าเขียวหรือแดง
แดงทบหนึ่ง
โอ้แดงแดงทบหนึ่งเลยเหรอเอาแล้วเนอะหนึ่งสองสาม
นี่ไง-500
ไม่เป็นไร เลขที่สอง ไม่เป็นไร
และราคา
ถือว่า ฮะ เลขที่สองไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เอาสีแดงให้คนอื่นเนาะ เราก็ยังมีบุญบ้างนะคะเลขที่สองเดี๋ยวข้อสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้เลขที่สองเป็นคนเลือกข้อสุดท้ายแล้วนะข้อที่สองเลขที่สองเลือกอะไร
ตัว F ค่ะ
ตัว F อ่ะมาดูกันนะคะตัว F บอกว่านักเรียนมีแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชุมชนอย่างไร ให้ยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่าง มาดูกันว่าคนสุดท้ายในวันนี้จะเป็นใครที่ได้ตอบนะคะ โกละ โอ้มันมาหา31นะ31 31ต้องเป็นคนตอบว่ามีแนวทางปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชุมชนยังไง อย่างหนึ่ง
เออ ครูครับแป๊บหนึ่ง
ได้แป๊บนึงได้
ทำไงอ่ะเก็บขยะ
ทำไงดีเก็บขยะได้ไหมเพื่อนให้ไหมคะ
ให้ครับให้ครับ
ให้ครับให้ครับ
และ31เนี่ยจะเก็บกล่องหรือให้กล่อง
แซกอยากติดลบ2,000อยากติดลบ2,000อยากติดลบ2,000ขอหน่อยขอหน่อย
หมื่น
ลบ2,000ลบ2,000เอ้ยอยากได้ลบหมื่นอยากได้ลบหมื่น
ให้จอนให้จอนให้จอน
โอ้ คนสุดท้ายพร้อมให้ใครหรือว่าเก็บไหม
ผมให้27ครับผมหมั่นไส้
ให้27แล้วผม ให้27มาดูกัน27จะไปเขียวหรือแดง21อยากได้เขียวใช่ไหม
แดง
แดงครับครู
แดงหมื่นแดงหมื่น
แดง
ติดลบหมื่นแล้ว
ผมว่าแดงหมื่นอ่ะ
หนึ่งสอง สาม โอ้ย เสียใจไหมหมื่นไม่แจกแจก200ไม่เป็นไรนะคะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับวันนี้เนาะ โดยที่ เดี๋ยวคาบหน้าเนี่ย วันนี้เป็นพลเมืองดีอย่างที่บอกไปก็คือพลเมืองดีๆจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วจะต้องมีคุณธรรมด้วยเนาะสำหรับสังคมอย่างเงี้ยนะคะ